เคสนี้เสริมหน้าอก Motiva ขนาด 375 ซีซี เคสนี้ผ่านการให้นมบุตรมา หน้าอกหย่อนคล้อยไม่เท่ากัน ออกแบบนะคะทรวงอกนะคะ ตามปัญหาของคนไข้แต่ละเคส
คนนี้มีปัญหาหน้าอกหย่อนคล้อยมากเลยนะฮะ แล้วก็สองข้างระดับหัวนมไม่เท่ากันเลย แล้วก็ผ่านการมีบุตรมา 2-3 คนทำให้เนื้อเต้านมนี่ฝ่อไปหมดเลย จะเห็นว่าตรงนี้ฝ่อลงมานะฮะ มีความหย่อนคล้อย
ค่ะ
เนื้อหน้าอกตรงเนินตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนนี้ต้องเสริมหน้าอกบวกกับยกกระชับด้วย เราก็ใช้เทคนิคยกกระชับ เทคนิคเฉพาะของหมอนะครับ แบบเป็นการยกกระชับกล้ามเนื้อนะครับบาดแผลน้อยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องมีแผลเพิ่มนะครับ แต่ได้ความเต่งตึงเพิ่มขึ้นนะ ได้เนินหน้าอกตัวนี้ที่สูงขึ้น
ค่ะ
ระดับเต้านม ระดับหัวนมเนี่ยก็จะมาใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับ แผลจะอยู่ตรงบริเวณราวนมตรงนี้นะครับ ก็เป็นแผลที่หมอล็อกไว้ให้ตรงกับตำแหน่งราวนม อนาคตมันก็จะไม่เลื่อนขึ้นลงนะครับนะ
หลังทำทันทีเนินหน้าอกของเขาที่ฝ่อตอนนี้ค่ะเต็มอิ่มขึ้นมา และที่สำคัญค่ะเย็บกล้ามเนื้อให้มีความกระชับให้มีความตึงขึ้นด้วยเทคนิค FRT อกสวยไร้เลือดแบบไม่ต้องพักฟื้น ใช้เป็นเทคนิคกรวยนมใส่ซิลิโคนเข้าไปทำให้บริเวณบาดแผลของเราเล็กได้มากขึ้น เย็บซ่อนไหม ที่สำคัญเลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดนไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือน10ล้อทับแน่นอน เคสนี้ทำกับคุณหมอเฉพาะทาง และดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคสและผ่าตัดในห้องผ่าตัดปลอดเชื้อนะคะ สวยปลอดภัยมั่นใจเลือกไอดอลลี่ของเราได้เลยนะคะ